สวัสดีค่ะ บริษัท Joyachi.Hydraulic.Co.,ltd จำกัดนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพาลูกค้ามาดูวิธีการใช้งานนะคะ เครื่องถอดยางรุ่น เจ็ดศูนย์หก บี นะคะ เป็นเครื่องถอดยางล็อกมือนะคะ แล้วก็เครื่องถ่วงล้อนะคะ รุ่น หกสิบ เอ นะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานสองอย่างเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องสเปคของเครื่องถอดยางให้ฟังนะคะ เครื่องถอดยางตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องถอดยางล็อกมือรุ่น เจ็ดศูนย์หก บี นะคะ ใช้สำหรับถอดยางรถยนต์นะคะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ได้บางรุ่นนะคะ ลูกค้า จะเป็นระบบล็อกมือ จะมีจำนวน สาม เท้าเหยียบนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของจานนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ จับกระทะด้านในได้ สิบถึงสิบแปด นิ้วนะคะ แล้วก็จับกระทะด้านนอกได้ สิบสองถึงยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ เครื่องถอดตัวนี้นะคะ ใช้กับปั๊มลม หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ลิตรขึ้นไปนะคะ กำลังมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลวัตต์นะคะ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม กิโลนะคะ ลูกค้า แล้วก็สเปคต่อไปนะคะ เป็นสเปคของเครื่องถ่วงล้อรุ่น หกสิบ เอ นะคะ ลูกค้า เป็นตัวนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องถ่วงแบบไม่มีฝาครอบนะคะ ใช้ถ่วงล้อรถยนต์นะคะ ค่าเฉลี่ยความแม่นยำนะคะ อยู่ที่ หนึ่ง กรัมนะคะ ลูกค้า สามารถถ่วงได้ เจ็ดสิบ กิโลนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของล้อยางนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพัน มิลลิเมตร นะคะ ลูกค้า เส้นผ่าศูนย์กลางของขอบแม็กนะคะ อยู่ที่ สิบถึงยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ความกว้างของล้อนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สิบหก นิ้วนะคะ ใช้ระบบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ กำลังมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลวัตต์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการใช้งานกันนะคะ โดยช่างผู้ชำนาญการนะคะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
แนะนำวิธีการใช้งานเครื่องถอดหน่อยค่ะ
วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือหลักๆเลยครับ เท้าเหยียบของเขาจะมีสามตัวนะครับ
ค่ะ
ตัวแรกจะเป็นตัวจับล้อหรือจับกระทะนะครับ ตัวนี้ นะเหยียบปล่อยนะครับ เขาจะทำงานหุบกับทางออกนะครับ
ค่ะ
ตัวที่สองนะครับ ตามสัญลักษณ์ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบีบยางนะครับ เวลาเรากดปุ๊บเนี่ย เขาจะบีบยางให้หลุดจากขอบนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะเหยียบปล่อยเหมือนเดิมครับ ตัวที่สามเนี่ยจะเป็นจานหมุนนะครับ
ค่ะ
เหยียบลงจะหมุนขวานะครับ ใช้ในกรณีถอดนะครับ
ค่ะ
การทำงานนะครับ ในกรณีติดขัดหรือว่ายางตึงนะครับ สามารถงัดขึ้นถอยหลังได้
อ๋อค่ะ
โอเคครับ การทำงานนะครับ ก็คือ เราจะถอดยางแล้วก็ควรเอาลมออกก่อนนะครับ โดยใช้ขันสอนนะครับ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะคะ
อ่ะพอลมหมดแล้วนะครับแล้วก็ทำการบีบยางก่อนเลยครับผม นี่ครับดันขอบมาให้ชิดนะครับตัวนี้ แล้วก็ เหยียบตรงตรงกลางครับตามสัญลักษณ์ของเขาเลยใช่ครับ
เหยียบเท้าเหยียบที่สองนะคะ ค่ะ
อ่านี่ครับ
ก็ต้องกดขอบยางให้ทั่วเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับให้หลุดให้หลุดทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
อ่าด้านนี้หลุดหมดแล้วแล้วก็สลับอีกทางนึงครับ นี่ครับหลุดให้หมดครับถ้ากลัวว่ายางมันแน่นตอนเอาออกก็ทาครีมมาเขาหน่อยครับ
ค่ะแล้วก็ทาครีมทาขอบยางช่วยนะคะ
ใช่ครับ โอเค พอเราบีบยางเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ทำการขึ้นล็อกครับแล้วแต่ว่าเราจะจับนะครับล็อกนอกล็อกในนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะจับนอกครับ นี่ครับ
ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ
ใช่ครับ จากนั้นพับแขนเข้ามาครับ แล้วก็กดหัวลงครับ <coughs> แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวล็อกของตัวแกนสไลด์ด้านนี้ครับ
อ๋อค่ะ
เนี่ยล็อกไว้ครับแล้วก็ทำการตั้งตัวแขนครับไม่ให้มันพับมาโดนขอบนะครับ เนี่ยควรควรจะตั้งให้มันห่างจากขอบล้อประมาณ สี่ถึงห้า มิลนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ
อ๋อค่ะ
จากนั้นเราก็ทำการงัดครับ
ก็ใช้เหล็กงัดยางช่วยงัดนะคะ
ใช่ครับ พอขึ้นมาแล้วแล้วก็ กดกดลงเลยครับ เนี่ยครับเท้าเหยียบตัวแรกเออตัวสุดท้ายครับเหยียบลงเลย
เหยียบเท้าเหยียบตัวสุดท้ายนะคะแล้วเครื่องก็จะหมุน
ใช่ครับ ผมไปด้านขวาครับ
ไปด้านขวานะคะ
ใช่ครับ จากนั้นเราก็งัดอีกด้านหนึ่งครับแทงให้ทะลุด้านหลังเลยนะครับด้านล่างสุดนะครับแล้วก็ใช้มืองัดช่วยครับ
ค่ะ
นะครับงัดขึ้นมาครับ อ่า
อืม
กดลงมาครับแล้วก็เหมือนเดิมครับเหยียบให้หมุนขวาครับ เนี่ยยางก็จะหลุดออกมา นี่ครับ เดี๋ยวต้องอยู่ฝั่งนู้น มาถ่ายฝั่งนี้เนี่ย
ค่ะ
โอเคครับ นำยางออกนะครับแล้วก็ผลักแขนออกไปเลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับชุดข้างบนเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ต่อไปก็เป็นการ แนะนำวิธีการใส่นะครับ อย่าลืมนะครับครีมทาขอบยางนะครับ
ครีมทาขอบยางนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะพี่
ก็หล่อลื่นครับเวลาใส่ในกรณียางตึงยางอะไรครับมันจะไม่ฉีกขาดครับ
อ๋อ ก็คือแนะนำทุกครั้งเวลาจะถอดหรือว่าจะใส่ยางก็คือแนะนำให้ทาครีมทาขอบยางช่วยนะคะ
ใช่ครับ จากนั้นก็ยางขึ้นครับ จากนั้นก็เอาชุดข้างบนลงครับสังเกตได้ว่า เราเวลาเราใส่เราก็จะเอายางอยู่ไว้ด้านหลังนะครับหลังด้านหลังเมาส์จะไว้ขึ้นนะครับแล้วก็จะลงด้านหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ
กดยางไว้ด้วยครับ กดไปด้วย
ก็กดยางช่วยนะคะ
ใช่ครับ
โอเค
จากนั้นเวลาเราจะเติมลมนะครับให้หุบตัวขาก่อนนะครับ ให้ล้อมันจากก่อนอย่างนี้ครับ ก็ใช้อุปกรณ์เติมครับ ตัวนี้จะให้ปืนเติมลมมาด้วยนะครับ
ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเครื่องถอดยางนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Joyachi ดอท คอม นะคะ ลูกค้า
จากนั้นพอยางขึ้นเราก็ใส่สอนครับ แล้วก็เช็คลมยางอีกทีครับ
อันนี้ก็จะมีเกบอกนะคะ
ใช่ครับ โอเคเรียบร้อยครับ ก็สำหรับการดูแลรักษาของเครื่องตัวนี้นะครับก็มันจะมีนะครับตัวหลอดน้ำมันเองครับ
ค่ะ
ก็คือตัวนี้เองนะครับ regulator ตัวเนี้ยเขาทำมาเป็นสองหลอดนะครับหลอดแรกจะเป็นหลอดที่เอาไว้สำหรับดักน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลอดที่สองจะมีน้ำมันอยู่สังเกตครับตัวเนี้ยเวลาหลังใช้ทุกครั้งที่เราใช้งานของเครื่องนะครับการขยับของกระบอก pneumatic หรือว่ากระบอกลมเนี่ยเขาจะดึงน้ำมันตัวเนี้ยเข้าไปด้วยนะครับ
อืม
ก็คือการใช้งานเสร็จทุกครั้งนะครับก็ควรถอดครับ เนี่ยฮะสังเกตดูว่าเข็มตัวนี้เขาจะดีดขึ้นเขาจะทำการเดนน้ำออกอัตโนมัติเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือดูแลรักษาดูระยะน้ำนะครับอย่าให้มันเต็มเกินไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูน้ำมันถ้าหมดแล้วควรเติมนะครับ
อืม ค่ะ ก็การถอดยางก็
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะพามาดูการถ่วงล้อนะคะ ลูกค้า เป็นเครื่องถ่วงล้อตัวนี้นะคะ เครื่องถ่วงล้อรุ่น หกสิบ เอ นะคะ เป็นเครื่องถ่วงแบบไม่มีฝาครอบนะคะ ลูกค้า
โอเคครับเครื่องตัวนี้นะครับก็คือเราจะสามารถนะครับเลือกในการถ่วงได้นะครับก็คือเป็นถ่วงกระทะเหล็กธรรมดานะครับแล้วก็เป็นกระทะล้อแม็กนะครับแล้วก็มีตะกั่วแปะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวจะอธิบายมาในตัวนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ครับ
ก็อันดับแรกขึ้นล้อนะครับอ่าอุปกรณ์นะครับผมก็จะให้มาสี่ตัวนะครับ ตัวนี้เลยครับ เราเลือกตามการใช้งานนะครับ ใช้งานยังไงก็ลักษณะของรูครับผมใส่ให้มันพอดีครับเลือกอุปกรณ์ที่มันพอดีนะครับใหญ่เกินไปก็ใส่ไม่ได้นะครับ นี่ครับติดล้อขึ้นไปนะครับติดตั้งอุปกรณ์จับ จุดศูนย์ครับ
ก็เลือกขนาดของอะแดปเตอร์นะคะ
ใช่
ก็จะมีพวกอะแดปเตอร์ แกนล็อกเครื่องถ่วง
นี่
พวกเวอร์เนียร์มาแถมมาในตัวนะคะ
ก็ตัวด้ามขันล็อกตัวนี้ก็สามารถคลายเกลียวได้นะครับไม่จำเป็นต้องขันจากข้างนอกเข้าข้างใน
อืม
สามารถบีบแล้วก็ลูดเข้าไปได้เลยครับพอได้ระยะก็ปล่อยมือครับแล้วก็ขันได้เลย เดี๋ยวมาที่ตัวเครื่องครับผม
ค่ะ
ตัวเครื่องนะครับก็จะมีจอยทั้งหมดนะครับก็คือพวกปุ่มกดทั้งหมดนะครับก็มีอะไรมั่ง ก็จะมีปุ่ม up down ทั้งหมดสามชุดนะครับตัวนี้ต้องเป็นมันจะเป็นตัวตั้งค่าของล้อนะครับต้องเซตทุกล้อนะครับก่อนการทำงานนะครับ
ค่ะ
ก็คือ up down คู่แรกคือระยะห่างจากเครื่องไปหาขอบล้อด้านในนะครับ ตัวนี้ครับ สเกลอยู่ที่เจ็ดใช่ไหมครับแล้วก็ป้อน
ค่ะ
up down ของชุดแรกเนี่ยให้มันเป็นเลขเจ็ดนะครับ โดยสังเกตตรงตรงหน้าจอครับ นี่ฮะ กดขึ้นนะครับกด up มันก็จะเพิ่มขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปรับให้เป็นเลขเจ็ด นะครับอันที่สองฟังก์ชัน B นะครับตัวนี้คือระยะกว้างของยางนะครับหรือว่าระยะกว้างกว้างของล้อนะครับ ว่ากว้างเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าดูยางไม่เป็นนะครับก็จะมีเวอร์เนียร์มาให้นะครับ
ค่ะ จะมีเวอร์เนียร์แถมมานะคะ
ใช่ครับดูจากสัญลักษณ์ครับเขาจะมีอยู่สองรูป ตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับก็คือขนาดของล้อนั่นเองนะครับตัวนี้หน้ากว้างครับผมจะมีกว้างซ้ายขวา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จับขอบด้านในทั้งสองข้างครับ แล้วก็ดูที่ที่ตัวปลายเข็มครับอยู่ที่สเกลเท่าไหร่ครับตัวนี้มันอยู่ที่เลขห้านะครับ
เลขห้าค่ะ
อ่าล้อตัวนี้กว้างห้านิ้วนะครับ แล้วก็ป้อนเข้าไปเลยครับคู่ที่สองครับป้อนได้เป็นห้านิ้วนะครับ
ค่ะ
สังเกตเลขจะเปลี่ยนครับ ครับ
โอเคค่ะ
อันที่สามสุดท้ายนะครับตามสัญลักษณ์เลยครับเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางครับก็คือว่าขนาดของล้อนั่นเองว่าขนาดล้อสิบห้านิ้วหรือสิบหกนิ้วหรือสิบเจ็ดนิ้วนะครับ
อืม ค่ะ
ตัวเนี้ยถ้าดูง่ายๆก็คือดูที่ยางครับ เนี่ย ตัวนี้ อาร์ สิบห้า นะครับ
ก็คือใส่ตามขอบ
ก็คือขอบสิบห้านั่นเอง ใช่ครับผมแล้วก็ป้อนเข้าไปเลยครับ
ค่ะ
สิบห้านะครับ
โอเคค่ะ
จากนั้นก็ทำการหมุนครับ กดสตาร์ทครับ
กดสตาร์ทนะคะ เมื่อเรากดสตาร์ทนะคะ เครื่องก็จะหมุนโดยอัตโนมัตินะคะ ลูกค้า
นี่ครับ พอพอเรากดสตาร์ทเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ สามารถมาเลือก รุ่นได้เลยครับว่าเราจะใช้งานยังไงนะครับ ก็คือว่าถ้าเป็นล้อกระทะเหล็กนะครับ
ค่ะ
ก็คือเราก็ไม่ต้องไปเลือกฟังก์ชันของอลูเลยนะครับ เพราะว่าเราใช้ตะกั่วตอกอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระทะล้อแม็กนะครับ แล้วก็มาเลือกหมวดให้เขาหน่อยนะครับ เนี่ยอลูหนึ่งจะเป็นเอ่อพวกล้อแม็กนะครับ ที่เอ่อทางลูกค้าเขาต้องการเป็นใช้เป็นตะกั่วแปะใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราต้องการแปะนอกในนะครับ ก็คือแปะซ้ายแปะขวานะครับ ก็คือลายลายแม็กของเขาจะเป็นลายหน้าเต็มจะเหมาะสำหรับกับรถที่มาจากศูนย์นะครับ ที่ไม่ใช่ล้อซิ่งนะครับ
ค่ะ
เอาง่ายๆดีกว่านะครับ
โอเค
อลูสองเนี่ยจะเป็นประเภทล้อซิ่งครับล้อกว้างครับ ประเภทที่ว่าล้อเก้านิ้วครึ่งล้อสิบนิ้วนะครับ ก้านแม็กเขาจะอยู่กลางๆล้อนะครับเขาจะมาแปะตรงกลางกับแปะในนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้สามารถเลือกได้แต่วันนี้เป็นกระทะเหล็กแล้วก็ป้อนเข้าไปครับ ดับไฟเลยครับ
คือไม่ให้มีไฟขึ้นโชว์เลยนะคะ
อ่าใช่ครับมันจะเป็น dynamic ครับ ตัวนี้ก็คือตอกธรรมดาเลย
ค่ะ
ตัวนี้ผมจะ ตอกเข้าไปนะครับ ยี่สิบนะครับ
ก็คือทำการหมุนล้อให้ไฟขึ้นเต็มดวงนะคะ
นี่นะครับ ก็คือการถ่วงก็เหมือนเดิมครับ ก็คือทั่วไปครับ ก็คือหมุนไฟให้เต็มนะครับ ในในข้างที่เราจะถ่วงนะครับ สมมุติว่าจะถ่วงข้างซ้ายใช่ไหมครับ
ค่ะ
หมุนไฟให้เต็ม หยุดล้อนะครับ แล้วก็เอาตะกั่วมาถ่วงกลางแกนใน สิบสองนาฬิกาจุดบนสุดนะครับ ตัวนี้
ค่ะ
พอตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็หมุนมาอีกทางหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งหกสิบนะครับ แล้วก็หมุนได้เลยครับ อ่าถูกเหมือนเดิมครับ อ่านี่ครับ ค่าของเขาสังเกตดูครับค่าของเขาก็จะมีบอกอยู่ก็คือ ศูนย์ห้า นะครับกับ สิบห้า นะครับ
ค่ะ
เราจะสามารถเช็คเศษได้นะครับโดยการที่เรากดปุ่มไฟล์นะครับตัวนี้
ค่ะ
สังเกตตัวเลขจะเปลี่ยนนะครับ สมมติว่าเราต้องการจะถ่วงให้มันเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ
ครับ
เรากดปุ่มไฟล์ได้เลยครับถ้าเกิดตัวเลขมันเป็นศูนย์เจ็ดใช่ไหมครับเราก็สามารถเอาตะกั่วห้ากรัมใส่ได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้ากดแล้วปุ๊บเนี่ยมันเป็นเลขสามศูนย์สามเนี่ยเราก็ปล่อยผ่านได้เลยครับเพราะว่าตะกั่วสามกรัมเราไม่มีอยู่แล้วนะครับตัวนี้
อืม ค่ะ
โอเคแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ที่ที่ที่จะบอกไว้ก็คือเรื่องการ calibrate เครื่องนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เราจะใช้นะครับตามจริงก็เป็นกระทะไม่มีล้อไม่มียางเนาะขอบสิบสี่สิบห้าสิบหก
ค่ะ
ขอตะกั่วร้อยกรัมหน่อย
ตะกั่วตะกั่วร้อยกรัม ชักบนชักบน ลิ้นชักบน ลิ้นชักบน ร้อยกรัม ตะกั่วร้อยกรัม อันนี้ก็จะเป็นการ calibrate เครื่องใช่ไหมคะพี่
ได้ครับ อ่ะการ calibrate เครื่องนะครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะก็คือหลักๆเลยตะกั่วร้อยกรัมที่เราแถมไปให้นะครับตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็หากระทะนะครับกระทะเหล็กเดิมๆเลยนะครับไม่ต้องมียางนะครับเอาตะกั่วเก่าออกให้หมดนะครับ
ค่ะ
ก็คือขอบสี่สี่สิบห้าสิบหกได้หมดเลยนะครับ
ได้ทุกทุกขอบนะคะ
ใช่ครับก็คือขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เช็คค่าเลยครับ ของตัวเครื่องของตัวล้อเองนะครับ
ก็คือทำการวัดเหมือนกันใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ ตอนนี้ได้ค่าล้อเสร็จแล้วครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปในการเข้าหมุนของ calibrate นะครับก็คือกดปุ่ม
ค่ะ
C และปุ่ม F พร้อมกันครับ หน้าจอเขาจะเปลี่ยนเป็น C A L ทั้งสองข้างนะครับกด กดจนไฟค้างครับ พอค้างแล้วเราปล่อยมือครับหน้าจอเขาจะล็อกไว้นะครับ
อืม
จากนั้นเราก็กดสตาร์ทครับเพื่อให้ล้อหมุนครับ เขาจะขึ้นว่า at ร้อยนะครับ
ค่ะ
at อยู่ด้านซ้ายร้อยอยู่ด้านขวาเขาจะบอกให้เราอ่ะเอาตะกั่วร้อยกรัมตอกอยู่ในด้านขวาของล้อนะครับ
ค่ะ อืม
เหมือนเดิมครับหมุนให้ไฟเต็มครับ นี่ครับ เสร็จปุ๊บก็ ตอกในตำแหน่งบนสุดครับ
สิบสองนาฬิกานะคะ
ใช่ เสร็จปุ๊บเราก็หมุนครับ เขาจะกลับมาแล้วครับตอนนี้กลายเป็นร้อยแอดใช่ครับ
ร้อยแอด
เหมือนเดิมครับ
แล้วก็
ถอดตะกั่วร้อยกรัมออกมาครับ
ถอดตะกั่วร้อยกรัมออก
หมุนไฟเต็มครับ นี่ครับแล้วก็เอาตะกั่วร้อยกรัมต่อเข้าไปครับ พอได้แล้วเราก็หมุนครับ
หมุนช่วยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สังเกตดูครับเขาจะขึ้น cal cal ครับแล้วก็ end ก็คือ n ก็คือว่าตอนนี้จบขั้นตอนการ calibrate เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อค่ะ
ครับเราจะดูว่าค่าของเขาได้ไหมแล้วก็กดตัว C ล้างครับล้างข้อมูลของเขานะครับจากนั้นก็กด
ค่ะ
start ไปเลย นะฮะสังเกตดูว่าด้านขวาเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยเขาขึ้นเก้าสิบห้ากรัมนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะตำแหน่งเขาบอกให้เอาเก้าสิบห้ากรัมตอกในตำแหน่งจุดนี้จุดบนสุดนะครับซึ่ง ตามเครื่องที่เขาฟ้องนี่ว่าข้างล่างเขาหนักกว่าข้างบนเก้าสิบห้ากรัมนะครับก็ดูง่ายๆครับตะกั่วร้อยกรัมที่ผมตอกอยู่ข้างล่างสุดนะครับก็คืออยู่ตำแหน่งตรงข้ามกันเองนะครับ
อืมค่ะ
เดี๋ยวผมจะทำการถอดนะครับ ถอดออกปุ๊บ แล้วก็ทำการหมุนนะครับ ตัวเลขเก้าสิบห้าต้องหายครับ นี่ครับ นี่คือการคาลิเบรตเรียบร้อยแล้วครับ
อืม ก็วิธีการ calibrate นี่คือต้อง calibrate ยังไงคะพี่แบบว่าหลังจากใช้งานไปประมาณ
หลังจากการใช้งานนะครับก็ควรจะคาลิเบรตทุกๆนะครับทุกๆ สี่ถึงห้า เดือนไม่งั้นก็หนึ่งปีไปเลยครับหรือไม่เราคิดว่ามันไม่ลงนะครับมันถ่วงไม่ลงค่ามันกระโดดไปกระโดดมานะครับแล้วก็ทำการถ่วงคาลิเบรตนะครับ
อืม อืมค่ะ
ก็อย่าให้หายครับเพราะว่าโดยส่วนมากแล้วตะกั่วลูกนี้จะหายกันบ่อยตัวนี้
ก็คือต้องใช้ตะกั่วร้อยกรัมในการ calibrate นะคะ
ใช่ครับ
ก็แล้ววิธีการดูแลรักษาเครื่องถ่วงตัวนี้มีอะไรบ้างคะพี่
ก็หลักๆเลยห้ามโดนน้ำครับแค่นั้นแหละเพราะว่าตัวเครื่องเองเขาจะมีแผงวงจรอยู่นะครับแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็อย่างหนึ่งพวกอุปกรณ์
อืมค่ะ ค่ะ
ส่วนควบด้านข้างด้านอะไรพวกเนี้ยพวกแกนเป็นเหล็กครับผม
ค่ะ
ค่อนข้างจะ อ่าไม่ค่อยถูกกับน้ำครับก็เหล็กจะเป็นสนิม
ค่ะ
แค่นั้นเลยครับ
โอเคค่ะก็ จบแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะพี่สำหรับข้อมูลในวันนี้นะคะ
จบแล้วครับ ครับสวัสดีครับ